โครงการ RTP Cybre Village สถานีตำรวจภูธรดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เริ่มดำเนินโครงการตามคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สถานีตำรวจภูธรดงหลวง ควบคุมการปฏิบัติโดย พันตำรวจเอกมนตรีฉิมพาลี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดงหลวง สั่งการให้คัดเลือกหมู่บ้านชุมชน เพื่อดำเนินการตามโครงการ RTP Cybre Village หรือโครงการหมู่บ้านชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ 2566 คัดเลือกได้จำนวน 5 หมู่บ้าน ดังนี้ 1. บ้านโนนทัน หมู่ที่ 3 ตำบลชะโนดน้อย 2. บ้านหนองหนาว หมู่ที่ 2 ตำบลหนองบัว 3. บ้านไทยเจริญ หมู่ที่ 12 ตำบลดงหลวง 4. บ้านโพนไฮ หมู่ที่ 3 ตำบลหนองแคน และ 5. บ้านติ้ว หมู่ที่ 3 ตำบลผังแดง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดงหลวง ประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติ และออกคำสั่งแต่งตั้งชุดปฏิบัติการ RTP Cybre Village ประจำสถานีตำรวจภูธรดงหลวง โดยมีพันตำรวจตรีวีรศักดิ์บุญมาก สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรดงหลวง ทำหน้าที่หัวหน้าควบคุมการดำเนินงาน โดยให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเพิ่มรายชื่อหมู่บ้านใน KMPPP ตามโครงการ RTP Cybre Village เพื่อเป็นการปักหมุดและบันทึกข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้าน โดยบันทึกรายชื่อคณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการ RTP Cybre Village ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่เป็นประธานในการขับเคลื่อนโครงการ และสร้างสื่อออนไลน์เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อาทิเช่น กลุ่มไลน์ Facebook Clubhouse ที่ใช้ในการประชุมทางไกล ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานเชิงรุกแบบบูรณาการร่วมกัน ในทุกขั้นตอนจะมีการบันทึกข้อมูลรูปถ่ายทุกขั้นตอนเพื่อเป็นช่องทางในการรายงาน และการติดตามการดำเนินงานตามโครงการ RTP Cybre Village ของผู้บังคับบัญชา ขั้นตอนการปฏิบัติตามโครงการ RTP Cybre Village มีทั้งหมด 7 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นตอนพบปะเยี่ยมเยือน ค้นหาผู้นำที่ชาวบ้านให้การยอมรับนับถือ ซึ่งจะเป็นการเริ่มต้นในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ขั้นตอนที่ 2 จุดประกายความคิด คือการดึงศักยภาพของผู้นำและส่งเสริมให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลชุมชน เพื่อคนในชุมชน ขั้นตอนที่ 3 ศึกษาพื้นฐานชุมชน หมู่บ้าน อาทิเช่น ประวัติศาสตร์ชุมชน ข้อมูลครัวเรือน รายรับรายจ่าย และทุนของชุมชน ขั้นตอนที่ 4 สนทนาวิเคราะห์ปัญหาในหมู่บ้าน การทำประชาคมหาสาเหตุและแนวทางในการแก้ไขปัญหา ขั้นตอนที่ 5 การตัดสินใจและกำหนดโครงการ สามารถปฏิบัติแล้วเกิดผลเป็นรูปธรรม เช่น มาตรการทางสังคมของชุมชน จัดตั้งตำรวจชุมชน ค่ายเยาวชนแกนนำ จัดกิจกรรมที่สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ขั้นตอนที่ 6 นำกิจกรรมไปสู่การปฏิบัติ เพื่อให้ชาวบ้านเกิดความรักความสามัคคี หวงแหนชุมชน จนเกิดความเข้มแข็งแบบยั่งยืน ขั้นตอนที่ 7 ติดตามประเมินผล ประเมินความพึงพอใจของประชาชน ตามแบบการตอบแบบสอบถาม หลังเสร็จสิ้นโครงการ สังเกตความพึงพอใจได้จากค่าเฉลี่ยหลังเสร็จสิ้นโครงการ มีอัตราสูงกว่าค่าเฉลี่ยก่อนเริ่มโครงการ